วิธีการรับอั่งเปาฟรีประจำวันนะคะ ให้เรากดที่ลิงก์นะพอเรากดที่ลิงก์เสร็จเขาจะขึ้นหน้าแบบนี้ให้ ช่องนี้ให้ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราเข้าไป เสร็จแล้วกดที่ตกลงด้านล่าง พอเรากดที่ตกลงเสร็จระบบจะให้เราเลือกซอง1อัน เราก็ทำการกดเลือกซองนะคะ พอเราเลือกซองเสร็จระบบจะบอกนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท นี่ตามนี้ แต่ในทางกลับกันถ้าใครที่กดที่ลิงก์ไปแล้วเขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว นั่นเท่ากับว่าซองนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ ยังไงก็รอในวันถัดไปละกัน สวัสดีค่ะ Free Money คลิปนี้มาแจก wallet นะคะ ประจำวันที่ 22 มกราคม 2566 เมื่อวานต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนุชไม่ได้แจกก็ไม่ว่างจริงๆนะคะ ก็ขออภัยกับมาณตรงนี้ด้วย ส่วนวันนี้ก็ยังคงเป็นการแจกแบบปักหมุดเหมือนเดิม วันนี้กลับมาแจกเป็นปกติแล้ว ใครที่พลาดในวันก่อนก็สามารถมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ได้ ในการรับ wallet ก็มีบอกไปแล้วนะคะว่ารับยังไงยังไงก็ดูนิดนึงนะคะ จะได้เข้าใจ แต่การรับ wallet มันไม่ได้ยากนะ เพียงแค่เรากดที่ลิงก์เสร็จก็ใส่เบอร์ wallet แล้วก็รอรับตังค์แค่นั้นเอง แต่ถ้าใครที่มาช้ามาไม่ทัน เขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้วนั่นเท่ากับว่าซองที่เรากดรับเนี่ยมีคนรับไปหมดแล้ว ยังไงก็รอในวันถัดไปนะคะ เวลาที่จะสามารถรับอั่งเปาในวันนี้ได้ก็คือ 22:05 น.ลิงก์ซองเดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์นะคะ ใครชอบกิจกรรมแบบนี้ก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงแล้วกันนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ